เหยียบพ่อนาเหยียบ อ้าวทักทายและอากาศสวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับช่างรถไถซิ่งเมืองสุรินทร์ครับ มือนี้มาพบมาพอกับ L4708 เพิ่นจูดหน้าขึ้นใหม่ดีเถอะวะ เอาเหยียบพ่อนาเหยียบ ปาดคันเหล็กว่ามันจิสอดฮอตโลกกอง ไฮดรอลิกพุ่นละ พลัง SP ครับ ตัวท็อปของ L47 เอ้ยเฮ็ดดี โอ้ มันก็ได้ท่งซานอันหอยทั้งรถดีแท้วะ <laughs> ฟวดอ่ะฟวดอ่ะ โอ้ย เห็นกล่องคือแห้งแต่วะ เอาปักลงมาเนี่ยปัก หน้าไป ฟวด ไปแล้วครับปุ่นนะ เห็นยังไงทนๆอยู่พุ่นละ ป๋าจวบตีนผีครับ รถ บ้านใกล้เลื่อนเคียงนี่แหละครับ โอ้โอ้โอ้บ่ยั่งดอกขั้นนะ เฮ็ดดีขนาด อ่ะ นี่ครับห่อเขาห่อน้ำ ใต้ต้นสะแบงบ่ โอ้บ่กล้าลีของเพิ่นนะครับ หาระเบิดอยู่ทั้งในนั้น รถเสียรถห่างตัว คานาเลยว่างั้น กำลังไถได้ <laughs> มื้อนี้พาเจ้าทีเด็ดมาเวียนไฟครับ โพ้นครับ เจ้าของนาเพิ่นจูดอยู่ เวียนมาแล้วก็ถ้าเบิ่งจักคราวก็จั่งสิเข้าบ้านครับ ก็เลยมาพ้อเพิ่นนี่ครับ ป๋าจวบ โอ้ คือสิคายปั๊มสองเกลียวพุ้นล่ะ ควันคักปาน พ้วนน่ะ พ้วน เฮ็ดดี มาแล้วครับ โทษนะ หมดคันผมมักแต่ธงชาติลาวนี่ล่ะ ได้ยินแต่เสียงมาแล้วครับ มาแล้วครับ เหยียบ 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 <laughs> ว่านะ โอ้ย โอ้โห ทรงนี่คนแฮงกว่ารถ <laughs> โอ้ย วัยรุ่นขับเฟืองครับ <laughs> โอ้ย นี่ถอยเอาอีกอยู่ <laughs> ป๊าดโธ่ อีพ่อ โอ้ ตาย ตาย <laughs> โอ้ สั่งให้เหยียบก็เหยียบ <laughs> โอ้ ขี้ไถโป่งจากว่ะ ป๊าดโธ่ นะ คันแท้กับมันขี้ไถนี่เสมอกันลิบว่ะ สาดแฮงบ่แฮงอ่ะ จ้ะ เพื่อไถอยู่พี้เนาะ เขาสิบอกไถอยู่พี้ ขี้ไถสาดไปพุ้นวะ อุ้ย เฮ็ดดีขนาด ตีนผีของแท้ครับ <laughs> เดี๋ยวสิถ่ายอีก <laughs> อีกแล้วครับ ซัดมา <laughs> โอ้โอ้แรงในใจ สุดยอดเลย โอ้ ได้เขียนหลากไหมวะ <laughs> ว่างั้นได้แขนลากไหมโอ้ไปแห้งขนาดเลยวะ โอ้ยเฮ็ดดี จังบุกสัง เออน่ะ โอ้โอ้ผมจังสีแลนนำบ่ทันนะครับไวโพด ไป ไป โอ้ คนใหญ่ไส้ชนะได้เงินแล้วเนาะ ปวดอ่ะโอ้โอ้ไงไง เอ้ย เรียกว่าเฮ็ดคลิปมันสำบายเด้อครับ ไปแล้วครับพูดนะ เดี๋ยวกี่ไทยอีกจักบาทนะยังเห็น ยกโป้ยกโป้ <laughs> มาอีกแล้วครับ ซัดมาอีกแล้ว น้ำมัน1,000มื้อหนึ่งบ่น่าจะอยู่นะครับผม อาจจะ1,200 1,300หมดละ แกเหยียบรถคักเติบอยู่ ธรรมดาครับรถงานหลาย เร่งจังหน่อย เฮ็ดดี ว้า <laughs> โอ้ เดี๋ยวจิไป ถามว่าอั่น ขอสูตรความแห้งนะ เดี๋ยว เขาได้ใส่สปริงน้ำเขาบ่เนี่ย
ใส่อยู่
รอบเท่าไหร่
ฮะ
4,500ดิคือ3,500
4,000
บาท <laughs> ท่อดิ
ฮะ
ท่อดิ
ท่อกัน
ยิ่งตรงเลยดิ
บัวก็มีท่อพักอยู่เปลี่ยนท่อพักใหม่
โอ้เขาพามา
เอาตัวเก่าออกเลย ใส่ใหม่ไปเลย
แม่กระซ้ำยิ่งตรงเลยกัน นี่ สปริงซิ่ง <laughs> เอาไป โอ้ <laughs> โอ้ยอมครับยอมจังสิโอ้แรงแรง โอ้สอบถามมาแล้วครับว่าได้ใส่สปริงบอกว่า 4,000 รอบว่าสันว่า <laughs> ฝนครับรถผม 3,500 <laughs> โอ้สูแก้ว่าได้ดอก ไง ทอพาเนาะครับผมพาเอาเองแต่ว่ามีโค้งเขาเดิมอยู่แต่ว่า ต่อใหม่ ตัด ทั้งในออก ต่อใหม่ว่าท่านว่า มันยิ่งตรงดังดีขนาด เอ้า จะได้กับพ่อหอมปากหอมคอนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากติดตามคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ เฮ้ยเฮ็ดดีขนาดพอยังจวบตีนฝีข่อย